เหตุผลในการเล่าก็คือเขาต้องการกระจายคำสาปไปให้ทุกคนได้รับอย่างเท่าเทียมเพื่อที่ว่าคำสาปเขามันจะได้เบาบางลงต่อที่ภาค2ภาคนี้จะชื่อว่าภาครายงานผล คือตัวเขาออกจากโตเกียวช่วงบ่ายวันอาทิตย์ไปยังสถานที่แห่งนั้นก็คือบ้านร้างหลังนั้นแหละแล้วก็ได้กลับมาเมื่อคืนวานแต่ว่าคนที่ไปยังสถานที่แห่งนั้นนะมีเพียงแค่ตัวผู้เล่าคนเดียวคือซีถอนตัวเขาไม่ห้ามซีนะคือวันที่เจอกันแล้วตัดสินใจว่าจะไปคือซีร้องไห้ฟูมฟายหนักมากตัวเขาไม่กล้าที่จะบังคับให้ซีไปด้วยและอย่างที่บอกอันนี้คือจะเล่าถึงเหตุการณ์ที่เขาได้ไปที่ชุมชนแห่งนั้นมาเนาะชุมชนได้รับอิทธิพลจากการทำงานของทางหลวงจังหวัดมันทำให้ชุมชนมีถนนตัดใหม่แล้วก็ภาพลักษณ์หมู่บ้านเปลี่ยนไปมากที่ตั้งของบ้านตายายเขาก็กลายเป็นจุดจอดรถไปละร้านขายปลาที่เคยเป็นบ้านของซีตอนนี้เป็นที่ดินเปล่าแต่ว่าผลลัพธ์จริงๆก็คือเขายังคงไม่ได้ไปบ้านร้างหลังนั้นเขาไปถึงแค่ชุมชนแล้วก็จบไม่ได้ไปที่บ้านหลังนั้นสะพานที่เคยเป็นทางเดียวที่จะไปได้ไอ้สะพานเชือกขึงอันนั้นนะปัจจุบันพังไปละคือเรื่องราวมันผ่านมา18ปีไอ้สะพานเชือกนั้นก็พังไปละการจะเข้าบ้านร้างหลังนั้นนะยังคงไปได้อยู่แต่ว่าต้องใช้วิธีการเดินอ้อมภูเขาไปขึ้นด้านหลังภูเขาอีกฝั่งหนึ่งมันต้องใช้อุปกรณ์ในการเดินเขาให้พร้อมอะเขาก็เลยตัดสินใจที่จะไม่ไปเพราะมันอันตรายเนาะตัวเขาที่ไปชุมชนทำใจแล้วแหละว่าอาจจะโดนหินประชาทัณฑ์ได้หรือโดนคนเกลียดได้เพราะว่าเขาได้ทำเรื่องร้ายแรงไว้กับชุมชนนั้นก่อนจะหนีไปอยู่โตเกียวพอเขาไปที่ชุมชนมันร้ายแรงกว่าการโดนประชาทัณฑ์ก็คือคนในชุมชนทำเหมือนเขาไม่มีตัวตนเลยเว้ยไม่ว่าเขาจะเข้าไปถามข้อมูลร้านไหนก็จะโดนปัดประมาณว่าไปซะอย่ามาเลยไม่คุยด้วยหรือคนรุ่นใหม่ๆที่ต้องการจะถามหาข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับบ้านร้างหลังนั้นก็ไม่มีใครรู้เรื่องจนเขาอะได้ไปที่ร้านเสริมสวยร้านหนึ่งละกันเป็นร้านที่คุณป้าคนนี้เมื่อก่อนเอ็นดูเขามากพอเขาได้ไปคุณป้าก็ยังคงคุยกับเขานะถึงแม้จะมีทีท่าตื่นตระหนกตกใจไปบ้างคุณป้าเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่นักบวชที่ดูแลศาลคนนั้นได้เสียชีวิตไปภายในชุมชนก็เกิดเรื่องราวไม่ดีเยอะแยะมากมายเลยแล้วต้องการที่จะให้เพศภัยสงบชาวชุมชนก็เลยได้เดินทางไปยังศาลเจ้าใกล้เคียงเรียกว่าไปขอร้องให้มีนักบวชคนใหม่มาอยู่ประจำที่ศาลแล้วพอนักบวชคนนี้มาก็เก่งประมาณหนึ่งก็เลยสยบเพศภัยที่เกิดในหมู่บ้านได้พอตัวเขาได้ยินว่าโอเคมีนักบวชคนใหม่มาก็เลยตัดสินใจจะไปหานักบวชคนใหม่ทำการขอขมาลาโทษกราบป้าไปหนึ่งทีป้าเขาก็เหมือนจะให้อภัยนะก็ยิ้มแปลกๆแล้วก็บอกว่าอย่าตายล่ะตัวเขาที่ก้มศีรษะลงขอโทษก็ได้เดินทางไปยังศาลเจ้าที่มีนักบวชคนใหม่มาอยู่พอเขาลอดซุ้มประตูโทริอิของศาลเจ้าเข้าไปก็เจอนักบวชคนหนึ่งละกันที่เดินตรงดิ่งมาทันทีซึ่งเขาเห็นก็พอรับทราบได้เลยว่าคนนี้น่าจะมีพลังมีเซนส์ยังไม่ทันได้เข้าไปหาก็เดินเข้ามาทักอะตัวเขาก็เลยก้มศีรษะคารวะนักบวชไปตัวพระก็พูดว่าข้าไม่รู้จักท่านแต่อย่างใดแต่ดูเหมือนท่านจะแบกเรื่องราวอันหนักหน่วงเอาไว้สินะหลังจากพระได้ทักทายแบบนี้ตัวเขาก็เลยพูดได้ฟังนะว่าผมอะคือคนที่แอบเข้าไปในบ้านร้างเมื่อ18ปีก่อนครับแล้วพระก็ทำท่าเหมือนจะเข้าใจทุกอย่างทันทีเลยเว้ยก็เลยเรียกให้ตัวเขาไปที่เรือนหลักของศาลเขาก็พูดว่าเข้าใจมันเคยมีเรื่องราวแบบนี้อยู่ตอนเนี้ยตัวเขาก็กำลังสะกดมันอยู่นะเขายังคงทำงานศาลต่อจากรุ่นก่อนๆอยู่แล้วก็ได้ฟังรายละเอียดหลายๆอย่างมาจากชาวบ้านด้วยเขาก็โอเค นักบวชยังคงสะกดเพื่อไม่ให้คำสาปรุนแรงแล้วก็เป็นเพศภัยต่อชาวบ้านแต่ว่าตอนนี้คำสาปมันยังคงไม่อ่อนแรงลงเลยสรุปว่าทั้งหมดยังคงเหมือนเดิมตัวเขายังคงไม่ได้รอดเขาก็เลยถามได้คุยกับนักบวชเนาะว่าเขาจะทำยังไงได้บ้างถึงจะแก้ปัญหาอะไรอย่างนี้ได้บ้างแล้วทำไมเขาถึงยังรอดอยู่ไอ้วิธีการแก้ปัญหาทั้งหมดนักบวชไม่สามารถตอบได้นักบวชบอกว่าคือมันเป็นเรื่องของเหมือนกรรมใช้คำว่ากรรมแล้วกันที่ตัวผู้เล่ากับตัวซีได้ไปก่อซึ่งมันจะเกิดขึ้นถึงขั้นตายมันก็ช่วยอะไรไม่ได้เว้ยคือเขาก็เป็นผู้มีวิชาอาคมก็จริงแต่เขาไม่ได้เก่งกล้าพอจะจัดการได้แต่คำตอบที่ว่าทำไมตัวผู้เล่ากับตัวซียังมีชีวิตอยู่นักบวชบอกว่าเป็นแค่ข้อสันนิษฐานนะน่าจะเป็นเพราะบีคือบีจงใจให้มันเป็นแบบนี้เว้ยคือตอนเนี้ยคุณใสกับบีมันได้หลอมรวมเป็นก้อนเดียวกันละไอเพศภัยที่เกิดขึ้นกับตัวผู้เล่าและตัวสีมันน่าจะเป็นเพราะว่าบีตั้งใจให้ว่าทำให้เกิดเรื่องเลวร้ายทุกข์ทรมานยิ่งกว่าการที่ตัวเองตายซ้ำๆวนไปเรื่อยๆเพื่อที่จะให้ตัวผู้เล่ากับตัวสีทรมานแต่การที่ต้องการให้คนคนหนึ่งเหมือนตายทั้งเป็นมันก็เหมือนเป็นการปกป้องไม่ให้คนคนหนึ่งตายจริงๆมันกลายเป็นว่าทำให้ไอตัวสีตัวผู้เล่าไม่ตายคือยังไงก็ไม่ตายก็คือต้องการทำให้ตัวผู้เล่ารู้สึกว่าถ้าคนรอบตัวจะตายแบบเนี้ยให้เขาตายซะเลยดีกว่าจนนั่นแหละที่มาครั้งเนี้ยเขาก็หวังว่าจะให้เขาตายเหมือนกันเพื่อที่จะปกป้องอย่างที่บอกเนาะว่าลูกกับเมียเขาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งนั่นแหละเขาก็เลยถามว่าและอย่างเงี้ยภรรยาและลูกเขาจะต้องตายด้วยคุณไสยนี้ไหมและมีวิธีไหนที่จะหลีกเลี่ยงสิ่งนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเลยนะเขาตัดใจแล้วนะเรื่องจะมีเพื่อนคือเขาไม่มีเพื่อนมานานมากแล้วแต่ดันมามีภรรยาเว้ยเขาก็เลยรักภรรยาเขามากมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณครึ่งปีก่อนเขาไม่นึกไม่ฝันหรอกว่ามันจะเกิดขึ้นได้อย่างที่บอกเนาะเขายังไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ภรรยาฟังแต่เขามักจะพูดกับภรรยาเขาเสมอว่าถ้ามาอยู่ใกล้ตัวเขาอาจจะเสียชีวิตได้นะแต่ก็โดนตอบมาด้วยเหตุผลหลายๆ ครั้งว่าไม่เธอไม่ได้กลัวการตายเพราะว่าสมัยเด็กๆภรรยาเขาเสียทั้งพ่อทั้งแม่และน้องสาวในอุบัติเหตุรถยนต์ซึ่งตัวภรรยาเขาบาดเจ็บสาหัสแต่ไม่ถึงชีวิตคือภรรยาก็เลยพูดว่าไหนๆมันเป็นชีวิตที่เคยเกือบจะตายไปแล้วครั้งหนึ่งแค่เรื่องนิดหน่อยคงฆ่าเขาไม่ได้หรอกไม่ต้องห่วงนะมันก็เลยกลายเป็นว่าเขากับภรรยาอยู่ด้วยกันมานานละแล้วจนภรรยาเขาก็ตั้งท้อง6เดือนตั้งแต่ได้คบกับภรรยาคนนี้เขามีความสุขมากเหมือนได้มีเพื่อนใกล้ตัวอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยและด้วยความที่มีความสุขมากมันก็เลยหวาดกลัวมากเว้ยว่าภรรยาเขาจะตายไหมหรือลูกเขาจะเสียชีวิตหรือเปล่าเขาหวาดผวากับสิ่งนี้ทุกวันเพราะว่าเนี่ยคือมนุษย์เพียงคนเดียวที่อยู่ใกล้ชิดกับเขาภรรยากับลูกเป็นครอบครัวเดียวที่เขามีอยู่คือเขาพยายามที่จะทำใจทุกวันว่าเขาจะสูญเสียมันไปเมื่อไหร่ก็ได้ด้วยความที่ตอนนี้ทั้งภรรยาและลูกเขายังคงปลอดภัยก็ทำอะไรไม่ได้พอทีเนี้ยนักบวชพอได้ยินว่าเอ๊ะทำไมถึงยังมีคนใกล้ตัวที่รอดก็เลยเกิดเป็นข้อสันนิษฐานใหม่ว่าที่บอกว่าเพศภัยจะตามตัวผู้เล่าไปจนวันสุดท้ายของชีวิตอาจจะต้องล้มล้างทฤษฎีนี้ละคือการที่ผู้เล่ามีลูกได้เนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องน่ายินดีถ้าให้เดาคงเป็นลูกชายใช่ไหมน่าตัวผู้เล่าบอกใช่ครับเป็นลูกชายครับคือพอลูกเกิดมาเมื่อไหร่โอกาสที่ภรรยาจะเจอกับเพศภัยฆ่าชีวิตยิ่งสูงนะและก็คงเหมือนเธอคือลูกชายเธอจะมีชีวิตรอดปลอดภัยแต่ สำหรับลูกชายเธอแล้วคงเป็นชีวิตที่อาภัพและทุกข์มากเพราะว่าคำสาปจากที่เคยอยู่กับตัวของผู้เล่ามันจะไปตกที่ลูกแทนเว้ยแล้วคนที่เสียชีวิตก็จะเป็นพ่อกับแม่ของเด็กคนนั้นแทนซึ่งก็คือตัวเขากับตัวภรรยานักบวชก็เล่าต่อว่าหลังจากที่เธอตายไปนั่นแหละคำสาปมันจะไปสืบทอดที่ตัวเธอลูกชายเธอจะพบกับชะตากรรมแบบเดียวที่เธอเจอเลยเว้ยแต่นักบวชพูดต่อว่าไม่ต้องห่วงนะเขาจะพยายามให้สุดความสามารถเพื่อให้เพศภัยทั้งหมดมันไม่ตกกับตัวเธอและคนรอบตัวคือโชคดีมากถ้าก่อนหน้านี้ไอตัวผู้เล่าเขาไม่ได้มาที่เมืองเนี้ยเป็นตายร้ายดีอะไรนักบวชช่วยอะไรไม่ได้เลยเว้ยแต่ว่ามาเนี่ยเขาจะลองช่วยให้มากที่สุดเหมือนเขาจะช่วยให้เยอะที่สุดเพื่อหวังว่าไอเนี่ยจะรอดแล้วก็พูดว่ากลับบ้านไปเมื่อไหร่เล่าให้ภรรยาฟังทุกอย่างด้วยนะแต่ห้ามพาภรรยาและลูกชายมาที่นี่เด็ดขาดและนักบวชก็บอกว่าส่วนเรื่องของการลงอาคมหรือช่วยเหลือเนี่ยเดี๋ยวเขาจะแนะนำคนเก่งๆที่โตเกียวให้ได้หลังจากเขาได้อาคมที่นี่ใช่ไหมพอกลับไปที่โตเกียวเนี่ยให้พาลูกและภรรยาไปที่ศาลเจ้านั้นต่อก็คือเพื่อให้นักบวชที่โตเกียวมาช่วยส่วนซีถ้าเป็นไปได้บอกให้เขามาที่นี่สักครั้งหนึ่งถ้าปล่อยไว้อย่างเงี้ยถ้าเกิดเขาสมมุติสามารถช่วยผู้เล่าได้เพศภัยทั้งหมดจะไปตกที่ซีคนเดียวหลังจากเขาได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดมันเหมือนจะมีทางออกเขาร้องไห้เลยเว้ยเหมือนเขาเจอทางออกของชีวิตประมาณว่าเขาจะรอดพ้นจากสิ่งสิ่งนี้แล้วอะไรเงี้ยแต่เรื่องที่คาใจเขาอยู่ก็คือเขายังรู้สึกว่าบียังคงเรียกเขาอยู่ยังไงเขาก็อยากจะไปเจอบีให้ได้เว้ยเผื่อจะเจอแล้วสถานการณ์อาจจะดีขึ้นแต่พอเล่าให้นักบวชฟังว่าเนี่ยเขาอยากไปเจอบีนักบวชกลับบอกว่าถ้าไปที่นั่นอ่ะมึงไม่รอดแน่คือกูช่วยอะไรไม่ได้แน่นอนคือไปที่นั่นนะยังไงก็ตาย 100% ถ้าพูดง่ายๆตอนเนี้ยบีกลายเป็นปีศาจไปละและสิ่งที่บีทำเหมือนเรียกอยู่ก็คือการล่อลวงแหละหรือถ้าพูดอย่างนั้นอะถ้าตัวผู้เล่าหรือตัวซีตายไปก็จะกลายเป็นปีศาจที่เป็นสมุนของบีอีกทีหนึ่งแล้วถ้าใครสักคนหนึ่งไม่ว่าจะผู้เล่าหรือซีตายมันยิ่งทำให้คำสาปร้ายแรงขึ้นไปอีกฉะนั้นอย่าเลยอย่าไปดีกว่าซึ่งนั่นแหละเขาก็เลยถามต่อว่าแล้วอย่างเงี้ยผมถามได้ไหมว่าการที่ผมไปโพสต์ในกระทู้ทั้งหมดเนี่ยให้คนฟังทุกคนจะได้รับเพศภัยไหมแล้วมันจะเบาบางลงไหมอะไรอย่างเงี้ยนักบวชก็บอกว่าการแพร่กระจายเนื้อหามันไม่ทำให้ทุกอย่างเบาลงนะมันอาจทำให้ทุกอย่างเกิดผลกระทบรุนแรงขึ้นได้อีกเพราะว่าสมมติคนเนี้ยดันมาอ่านเรื่องแล้วโดนคำสาปและตายก็จะกลายเป็นลูกน้องของเพศภัยไอ้คำสาปนี้ก็จะแรงขึ้นไปอีกทบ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 ไปอีกซึ่งนั่นแหละตัวเขาก็เลยโอเคจบการเล่าทั้งหมดอย่างน้อยควรจะสรุปทั้งหมดให้ทุกคนฟังก่อนค่อยหยุดยุติการเล่าทั้งหมดแล้วเขาก็จะไม่ตอบคำถามอะไรอีกแล้วหลังจากนั้นเขาก็ได้พาตัวภรรยาไปศาลเจ้าที่นักบวชบอกเนาะตัวเขาเองก็พกเกลือเหล้าน้ำส้มสายชูไว้ติดตัวตลอดเวลาเขาก็จะพยายามชิมชิมจิบจิบทุกวันเพื่อจะลบล้างพลังคำสาปลงและเขาก็ทิ้งท้ายไว้ว่าขอโทษทุกคนที่ได้อ่านได้ฟังด้วยเป็นไปได้แนะนำให้ล้างเกลือจิบเหล้ากลั้วปากด้วยน้ำส้มสายชูทุกวันนะเพื่อคำสาปที่ได้รับจากผมจะเบาบางลงขอโทษด้วยจริงๆจบ <laughs> ใช่ <laughs> แล้วผมก็มาเล่าให้ทุกคนฟังต่อแต่จริงๆเรื่องนี้ไม่ได้กำหมัดแค่คำสาปนะอันนี้จะลงแค่ไลฟ์นะ จบอันนี้คือจบจริงๆ